วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเปลี่ยนหุ้นจาก SCB ไปเป็น SCBX ครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยจะต้องมีการแลกเปลี่ยนหุ้นเดิมที่มีอยู่ในตลาดนะครับกลับไปเป็นหุ้นใหม่ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือเปลี่ยนจากตัว SCB ไปเป็นตัว SCBX นั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นก็มาถึงแล้วในวันนี้ SCBX นะครับได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะทำคำสั่งเสนอซื้อ หรือที่เรียกกันว่า Tender Offer มาสู่ผู้ถือหุ้น SCB นั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยครับเวลาทำคำสั่งซื้อกับผู้ถือหุ้นเดิมหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีกรณีที่จ่ายเป็นเงินก็มีก็ขอซื้อที่กี่บาทอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ในกรณีของ SCB ไปเป็น SCBX เนี่ยเขาไม่ได้ทำการเสนอเป็นตัวเงินครับ เขาเสนอเป็นหุ้นแทนก็คือเอาหุ้นมาแลกกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับผู้ถือหุ้นนะครับผู้ถือหุ้นเดิมของ SCB ไม่ว่าท่านจะมีหุ้นของหุ้นสามัญธรรมดาหรือหุ้นบุริมสิทธิ์ถ้าท่านมีหนึ่งหุ้น สามารถนำมาแลกกับหุ้นใหม่ของ SCBX ได้หนึ่งหุ้นในอัตราเท่ากันครับก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำคำสั่งตรงนี้จะกินช่วงระยะเวลาตั้งแต่ช่วงวันที่ สอง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลากยาวไปจนถึง สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับหรือกินระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งนั่นเอง ตามกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยมันก็การแลกเปลี่ยนหุ้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนไว้เลยนะครับโค้ดตัวสำคัญสำคัญเลยนะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับต้องมีการทำเอกสารตอบรับว่าเราในฐานะผู้ถือหุ้นเดิมของ SCB ยินยอมหรือตกลงที่จะมีการขอเปลี่ยนหุ้นไปเป็น SCBX นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าการยื่นเอกสารตอบรับตกลงขอแลกเปลี่ยนหุ้นเนี่ยถ้าเกิดผู้ถือหุ้น SCB เดิมยื่นตอบรับตกลงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำการเปลี่ยนแปลงหุ้นทั้งหมดไปเป็น SCBX ได้นั่นเองตามกฎนะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยก็มีทางเลือกหลักๆอยู่ประมาณสามทางและว่าเราจะทำยังไงได้บ้างทางที่หนึ่งก็คือขายหุ้นทั้งหมดออกไปก่อนการเปลี่ยนแปลงนั่นเองก็คือจะไม่ต้องไปทำเอกสารหรือไปทำอะไรให้วุ่นวายแล้วก็ทำการขายหุ้นทิ้งไปเลยในตลาดนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูราคาด้วยนะว่านะวันที่เราอยากจะขายเนี่ยราคามันได้ตามความต้องการของเราหรือเปล่าถ้าเกิดมันไม่ได้ก็อาจจะไม่คุ้มค่านะครับทางเลือกที่สองก็คือนำหุ้นที่ตัวเองมีอยู่ไปแลกเปลี่ยนเป็นหุ้นใหม่หรือ SCBX นั่นเอง และทางเลือกสุดท้ายที่เป็นทางเลือกที่ไม่แนะนำเลยนั่นก็คือไม่ขอแลกเปลี่ยนไม่ขอขายไม่ทำอะไรเลยหรือก็คือคงสภาพตัวเองไว้อย่างนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณยังคงจะสามารถทำได้ครับแต่ว่าบริษัท SCB หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น SCBX แล้วเนี่ยเขาจะนำตัว SCBX เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในวันเดียวกันที่มีการเพิกถอนหุ้นเดิมของ SCB ออกไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปกับเขา คุณก็จะต้องออกมาเป็นผู้ถือหุ้นธนาคาร SCB นอกตลาดนั่นเอง ซึ่งอาจจะมีความยุ่งยากในหลายๆเรื่องเนาะเรามาคุยกันถึงข้อดีของการแลกเปลี่ยนบ้างดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับแลกเปลี่ยนหุ้นตัวเองจาก SCB ไปเป็น SCBX เนี่ย ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของสภาพคล่องครับ แน่นอนว่ามันเป็นหุ้นในตลาดไปแล้วเนาะ การซื้อง่ายขายคล่องก็ยังคงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มันน่าสนใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนหุ้นก็จะทำให้เพื่อนๆยังคงมีสภาพคล่องในการซื้อขายอยู่ครับ ข้อที่สอง นั่นก็คือโอกาสในอนาคตครับ โอกาสในอนาคตนั่นหมายถึงว่าอะไร หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นพอร์ตการบริหารของตัว SCB เดิมที่ถูกย้ายไปเป็น SCBX เนี่ย หรือโปรเจกต์ในอนาคตที่ทาง SCBX ได้เคยออกมากล่าวพูดเนี่ยว่าตัวเองจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์ตรงนั้นครบถ้วนเลยครับ ก็อาจจะทำให้มีโอกาสเติบโตในอนาคตหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ถ้าใครก็ตามที่สนใจเรื่องการเติบโตในอนาคต สนใจเรื่องทิศทางในการบริหารของทาง SCBX ก็ขอให้แลกเปลี่ยนหุ้นนะครับ และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายครับ ก็คือเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวกันมาอยู่มากนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีการบังคับใช้เนอะ เพราะฉะนั้นการซื้อการขายในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเกิดว่ามี capital gain หรือว่ากำไรจากการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เพื่อนๆก็ยังจะได้รับการยกเว้นการจ่ายภาษีครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราดื้อล่ะ สมมุติว่าเกิดว่าเราดื้อแล้วเราไม่ยอมแลกเปลี่ยนหุ้นไปเป็น SCBX อะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง สิ่งแรกที่เราจะเสียไปแล้วนะครับ นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง ก็คือเรื่องของสภาพคล่องนั่นเอง เนื่องจากว่าการที่คุณเป็นผู้ถือหุ้นเดิมเนาะ แล้วถูกเอาออกจากตลาดไปแล้ว แน่นอนว่าสภาพคล่องก็จะหายไปด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดจะขายเนี่ย ก็อาจจะต้องรอ Tender Offer ครั้งต่อไปหรืออะไรก็ว่ากันไป ซึ่งมันจะเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน ก็อาจจะขาดซึ่งสภาพคล่องนั่นเอง นั่นคือข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สองนะครับ ฉันใดก็ฉันนั้นเนอะ เราเป็นผู้ถือหุ้นแบงก์อย่างเดียว แล้วเราไม่ได้ไปกับเขาในอนาคต เพราะฉะนั้นโอกาสในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา ทำให้เราขาดซึ่งโอกาสในการสร้างรายได้ ข้อที่สามแน่นอนว่าเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็จะไม่ได้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่ถูกเพิกถอนหรือยกออกไปจากตลาดแล้วนั่นเอง ก็คือจะไปเข้าหลักเกณฑ์ของการซื้อขายหลักทรัพย์ปกติที่เป็นจดทะเบียนนั่นเองครับ ข้อที่สี่ นโยบายการจ่ายปันผลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับในอนาคต ซึ่งอันนี้เราก็ไม่สามารถทราบได้นะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงนโยบายการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือ SCB กับ SCBX ไปในทิศทางเดียวกันหรือแยกออกจากกัน อันนี้ก็คือต้องรอดูเรื่องของอนาคตครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ และข้อสุดท้ายครับก็คือข้อที่ห้า เรื่องของการอัปเดตข่าวสารครับ สมัยก่อนเนี่ยหุ้น SCB เนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะมีการอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆนานาไปเรื่อยๆ ตามกฎตามเกณฑ์นั่นเอง แต่ว่าหลังจากที่มีการเพิกถอนออกไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รายงานผู้ถือหุ้นเป๊ะๆหรือบ่อยๆ เหมือนที่เคยผ่านมาแล้วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมคิดคำนวณถึงเรื่องข้อด้อยตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกนะว่าถ้าเกิดเรามีแล้วเราไม่ได้อยากจะขายหุ้นตอนนี้เนี่ยก็น่าจะแลกเป็นหุ้น SCBX ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแลกหุ้นเป็น SCBX เนี่ยเราจะทำการแลกผ่านตัวแทนที่เรียกว่าตัวแทนในการซื้อขายหลักทรัพย์ หรือที่เรียกกันว่า Tender Agents ซึ่งในครั้งนี้นะครับก็จะมีบริษัทหลักทรัพย์เข้ามาเกี่ยวพันอยู่เนี่ยทั้งหมด สี่ บริษัทหลักทรัพย์ด้วยกันครับ นั่นก็คือ หนึ่ง แน่นอนนะครับว่าเป็นหุ้น SCBX เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองหรือ SCBS เป็นตัว Tender Agent คนที่ หนึ่ง ของเรานะครับ บริษัทที่ สอง นั่นก็คือบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรนะครับ นั่นก็คือตัว เค เค พี เอส ครับ เป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่ สอง ที่มาทำหน้าที่ในการเป็น Tender Agent ครับ บริษัทหลักทรัพย์ที่ สาม ก็คือบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดหรือ บี แอล เอส นั่นเอง และบริษัทหลักทรัพย์สุดท้ายนะครับก็คือบริษัทหลักทรัพย์ที่ สี่ นั่นก็คือบริษัทหลักทรัพย์ Asia Plus จำกัด หรือ เอ เอส พี นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็เกิดว่าเพื่อนๆรู้แล้วว่าโอเค ตอนนี้เรามี สี่ Tender Agent แล้ว ในกรณีของเพื่อนๆทุกท่านที่มีหุ้นของ SCB เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือประเภทเป็นผู้ถือหุ้นชนิดที่มีใบหุ้นครับ ในอดีตเนี่ยการซื้อขายหุ้นของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบไร้ใบหุ้นเหมือนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับผู้ที่มีใบหุ้นเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับแลกเปลี่ยนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขานะครับหรือกระทั่งเป็นตัวทาง Tender Agent ก็ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Tender Agent กรณีที่มีใบหุ้นสามารถทำได้ สาม ที่ครับ ก็คือของไทยพาณิชย์ ของเกียรตินาคินภัทรและของบัวหลวงครับ ของทาง Asia Plus เนี่ยจะไม่ได้นะครับ แต่ในกรณีที่ผู้ที่มีใบหุ้นเนี่ยเป็นรูปแบบของนิติบุคคลก็ขอให้ติดต่อแค่ที่ทาง Tender Agent เท่านั้นนะครับ กรณีที่ สองสำหรับผู้ที่ไม่มีใบหุ้นครับ หรือเป็นพวก Script ก็คือในสมัยนี้เนาะการซื้อขายหุ้นเนี่ยผ่านระบบออนไลน์กันหมดแล้ว แล้วเราก็ไม่มีใบหุ้นเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ที่ท่านใช้บริการอยู่เลยครับ เพราะนั้นบริษัทหลักทรัพย์พวกนี้จะทำการรวบรวมเอกสารและส่งให้กับทาง Tender Agent เพื่อไปบรรลุข้อตกลงต่อไปนะครับ กรณีที่ สาม และกรณีที่ สี่ ขอรวบเป็นกรณีเดียวกันเลยครับ ก็คือท่านที่มีการฝากหุ้นไว้กับบัญชี หกร้อย หรือว่าฝากหุ้นไว้กับศูนย์รับฝากหลักทรัพย์นะครับ และสำหรับท่านที่เป็น เอ็น วี ดี อาร์ หรือนักลงทุนต่างชาติ สามารถติดต่อที่ Tender Agent ได้เลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ สอง มีนาคมถึง สิบแปด เมษายน ปี สองห้าหกห้า ซึ่งในแต่ละที่อาจจะมีความต้องการให้ท่านทำเร็วกว่านั้น หรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อความสะดวกในการเดินเอกสารนะครับ ก็อย่าไปวันสุดท้ายนะ พยายามไปก่อนนิดนึงให้เขาเดินเอกสารอะไรให้เราเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นจะมีการเพิกถอนหุ้น SCB ออก และนำ SCBX เข้ามาอยู่ในตลาด แต่ว่าหลังจากที่มีการทำ SCBX เข้ามาอยู่ในตลาดแล้วเนี่ยจะยังคงใช้ชื่อเดิมก็คือ SCB ครับ แต่ว่า ผู้ถือหุ้นเดิมที่ถือหุ้น SCB นั้นได้ถูกออกนอกตลาดไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นหุ้นตัวใหม่ SCBX ที่อยู่ในตลาดแต่ใช้ชื่อเดิมครับ แล้ววันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการอัปเดตเรื่องของผู้ถือหุ้น SCB เนาะถ้าเกิดเป็นไปได้เราก็พยายามจะแลกเปลี่ยนไปเป็นหุ้น SCBX แล้วกันนะครับเพื่อที่เราจะได้สิทธิประโยชน์ทุกอย่างครบถ้วนในฐานะผู้ถือหุ้นท่านก็ขอแนะนำแบบนั้นละกัน แล้วก็อย่าลืมทำแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยมาทำกันวันสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ทันหรืออาจจะมีการตกหล่นเกิดขึ้น ก็อย่าหาว่าไม่เตือนละกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรา แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและสนุกมากๆนะครับกับการลงทุนวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.